ว่าไม่มีผมไม่มาแล้วก็ไม่มาดูกัน ผมจะมาทุกวันได้ไง แต่ผมมาแอบมาบ่อย จะมีสาธารณสุขอำเภอทำไมถ้าสาธารณสุขอำเภอไม่ทำจะมีนายอำเภอไงถ้านายอำเภอไม่ทำที่เป็นทางเข้าตลาดทั้งหมดอ่ะคุณต้องมีจุดคัดกรองมันก็ต้องปิด อันนี้จริงจังนะประตูหลังเหมือนกัน2บานที่เปิดไม่มีจุดคัดกรอง
หมอคะไอ้เหรอคะเพราะว่าตรงนั้นอ่ะเป็นจุดที่คน
ผมจะไม่เข้ามายุ่งแล้วเอางี้แล้วกันผมไม่ยุ่งเลยแล้วกัน แต่ผมจะกำชับผ่านทางนี้แล้วกันผมไม่ยุ่งให้ผมโดนถล่มแบบนี้ผมไม่เอาแล้วนะ ผมมาเพื่อความหวังดีกับตลาดแต่ตลาด
โอ้แล้วเดี๋ยวขายหมดนี่จะมาหัวหมูแล้ว เขามากดตลาด อ้าว
ไม่ต้อง
เขาน่าจะถามแม่ค้า แม่ค้าทุกคนว่าจะเอาแบบไหนยังไงก็จัด
เขากำลังคุย มันต้องมีและหรือแต่ให้ตลาดเพราะตลาดคนส่วนใหญ่มันเยอะไม่ได้ทะ